แจกจริงทุกเดือนของเรานะคะ มีทองคำ1บาทนะคะ บัตรกำนัลโลตัส และบัตรกำนัลโรงแรมในเครือฟอร์จูนและในเดือนนี้นะคะ
ครับผม
ก็ลุ้นรางวัลใหญ่ไปอีกค่ะ กับรถยนต์ MG3 รุ่น D สี Crystal Red Black Top 1 รางวัล และรถจักรยานยนต์ Yamaha Fino อีก 4รางวัล
อีก 4 รางวัล
ผู้โชคดี
ครับ
ค่ะ
นับต่อจากนี้ที่จะได้นะครับรางวัลใหญ่ๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ไปในตัวนะครับ
ครับผม ครับครับ
รางวัลที่ 3 ค่ะ เป็นบัตรกำนัลโรงแรมในเครือฟอร์จูนจำนวน 5 รางวัลค่ะ
ครับ เป็นนิมิตหมายอันดีเหลือเกินนะครับวันนี้เนี่ยเป็นการฉลองครบรอบคอนโด 10 ปี CP Land เดินทางมาถึงรางวัลที่2นะครับเป็นบัตรกำนัลโลตัสมูลค่า
ค่ะ
3,000 บาทจำนวน
3,000 บาท
4 รางวัลด้วยกัน
4 รางวัลด้วยกันค่ะ และผู้โชคดีได้รับรางวัลทองคำแท่ง 1 บาท คุณอักนิตอรุณพิทักษ์พันธ์ค่ะ คุณอักนิตขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
สุดยอดครับผม เราเดินทางนะครับมาถึงรางวัลใหญ่นะครับรถยนต์ MG3 นะครับรุ่น DC Crystal Red Black Top 1 รางวัลนะครับเราเชิญพี่ตีมาเพื่อจับรางวัลใหญ่เป็นรถยนต์
ค่ะ
MG3 เชิญพี่ตีจับได้เลยครับ
และผู้โชคดีก็มาอยู่ในมือของพี่ตีแล้วค่ะ
ผู้โชคดีนะครับรับรางวัลใหญ่รถยนต์
ค่ะ
MG3 นะครับได้แก่
ว้าว
โครงการเดอะคอร์ทยาร์ดระยองครับคุณจักรพันธ์เทพพิทักษ์ครับผ
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะคุณจักรพันธ์วัน
ม